สวัสดีครับ ผมพยองเดชนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาคุยกันสักหน่อยครับ เป็นเรื่องของ 2 คนที่ขึ้นรูปอยู่เนี่ยครับเอริกเทนฮากกับโฮเซ่มูรินโญ่นะครับ ซึ่ง แฟนๆ หรือคุณผู้ชมก็คงทราบดีครับว่า 2 คนนี้ก็เป็นมีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ก็เอริกเทนฮากก็คือกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันขณะที่โฮเซ่มูรินโญ่ ก็เป็นอดีตกุนซือของทีมปีศาจแดงนั่นเองนะครับ แล้ว 2 คนนี้มีความเกี่ยวข้องกันอย่างไรครับ เรื่องของเรื่องก็คุณผู้ชมก็คงทราบดีนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซีซั่นนี้นี่โอ้โหผลงานย่ำแย่สุดๆนะครับกุนซืออย่างเอริกเทนฮากเนี่ยพาทีมลงเล่นในทุกรายการไปแล้ว 17 เกมนะครับแพ้ไปถึง 9 เกินครึ่งนะครับ แชมเปี้ยนส์ลีกเองก็เพิ่งจะแพ้ FC โคเปนเฮเกน3-4 ทำให้รั้งบ๊วยของกลุ่มก็สุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบนะครับขณะที่ ในพรีเมียร์ลีกเองตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 8 นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการไปไล่เรียงโปรแกรมนะครับที่ จะมีขึ้นหลังจากนี้นะครับของทีมปีศาจแดง ซึ่งเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้นะครับจะเจอกับลูตันทาวน์นะครับหลังจากนั้นก็จะเบรกทีมชาติ 2 นัด พอกลับมาจากเบรกทีมชาติเนี่ยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องเล่นเกมเยือน 3 นัดรวดนะครับ โดยจะต้องบุกไปเยือนเอเวอร์ตันในพรีเมียร์ลีกบุกไปเยือนกาลาตาสรายในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็บุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมพรีเมียร์ลีกเช่นกัน หลังจากนั้นครับ กลับมาเล่นในบ้านอีก 3 นัดนะครับ เริ่มด้วยเกมกับเชลซีและก็บอร์นมัธนะครับในพรีเมียร์ลีกรวมถึงอีกเกมหนึ่งก็คือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายกับบาเยิร์นมิวนิก ซึ่งว่ากันว่าถึงตรงนั้นแมนยูไนเต็ดอาจจะตกรอบไปแล้วนะครับ ที่สำคัญคือหลังจากเกมกับบาเยิร์นมิวนิกแล้วเนี่ยสุดสัปดาห์ถัดไปครับสุดสัปดาห์นั้นหรือวันที่ 17 ธันวาคมเนี่ย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องบุกไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดนะครับ ซึ่งถ้าวันนั้นเนี่ย โดยสถานการณ์ที่เป็นอย่างที่ว่ามาคือตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกไปแล้ว แล้ววันนั้นยังบุกไปแพ้ ลิเวอร์พูลอีกก็คาดกันว่ามีความเป็นไปได้ครับที่เทนฮากอาจจะโดนปลด ซึ่งก็อาจจะโดนในวันรุ่งขึ้นเลยก็คือวันที่ 18 นะครับ ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คือถ้าเทนฮากโดนปลดในวันที่ 18 ธันวาคมเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยครับเพราะมันเป็นวันเดียวกับที่โฮเซ่มูรินโญ่โดนปลดนะครับเมื่อปี 2018 แล้วก็ที่เหลือเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเป็นการโดนปลดหลังเกมบุกเยือนลิเวอร์พูลเหมือนกันเป๊ะอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วเอริกเทนฮากกับโชเซ่มูรินโญ่จะมีชะตากรรมเดียวกันในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือเปล่านะครับ